ครับอยู่ที่ อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เข้ามาจากบ้านคำป่าหลายนะฮะหรือว่าเข้ามาจากถนนชยางกูลถนนชยางกูลก็คือถนนเส้นที่วิ่งจาก อุบลราชธานีอำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนมบึงกาฬหนองคายนั่นแหละครับหรือว่าเป็นถนนเส้นหลักถนนเลียบน้ำโขงนะฮะ ก็คือถนนเส้นที่ผมมาจากอุบลราชธานีนั่นแหละผมก็มาจากอุบลราชธานี ผ่านอำนาจเจริญผ่านมุกดาหาร แล้วก็มาถึงแยกบ้านคำปะหลายนะฮะแยกบ้านคำปะหลายนี่มาจากมุกดาหารประมาณสิบกิโลเมตรนะครับสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ ก็เข้ามาจากแยกคำปะหลายเข้ามาอำเภอว่านใหญ่นี้ประมาณสัก เจ็ดแปดกิโลเมตรนะฮะ นี่นะฮะป้ายบอกว่าไปบ้านว่านใหญ่นะครับบ้านว่านใหญ่นะครับบ้านว่านใหญ่ก็คืออำเภอว่านใหญ่นั่นแหละนะตัวอำเภอว่านใหญ่นั่นแหละ แต่ว่าภาษาชาวบ้านสมัยก่อนมันเป็นหมู่บ้านไงแล้วก็ แยกมาเป็นกิ่งอำเภอว่านใหญ่นะเมื่อก่อนก็ขึ้นกับจังหวัดนครพนมปัจจุบันนี้ขึ้นกับจังหวัดมุกดาหารแล้วนะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือ แก่งกระเบานะครับแก่งกระเบา นี่นะฮะเข้ามาผ่านตัวอำเภอมาแล้วผ่าน โรงพยาบาลว่านใหญ่ผ่านอำเภอ ที่ว่าการอำเภอว่านใหญ่นะมาถึงสี่แยกตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกวัดใจสี่แยกวัดใจ <laughs> สี่แยกวัดใจ ตรงเนี้ยเกิด เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับเพราะว่ามีแค่สัญญาณไฟกระพริบสีแดงๆ ปิ๊บปั๊บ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 แล้วก็บอกให้หยุดแต่บางทีรถมาอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีก็ มาจ้าเอกันตรงกลางสี่แยกเลย บางทีรถตรงไป จ้าเอชนนะฮะ กับรถที่เลี้ยวขวาบางที รถตรงไปฝั่งโน้น ชนกับรถตรงไปฝั่งนี้ก็มี คือมันไม่มีไฟแดงนะผมว่ามันเป็นจุดสำคัญนะเพราะว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะไป ไปไปแก่งกระเบาเนาะ ไปแก่งกระเบาจากกิโล ไปแก่งกระเบาจากกิโลไปจากนี้ไปแก่งกระเบาจากกิโล
ไปแกกับบ้านเราพูดเราฟังที่เธอ
โอเคประมาณสิบกว่ากิโลโอเคเอาประมาณนั้นแหละไม่ต้องเอาเป๊ะก็ได้เอาสิบกว่ากิโลแต่เป็นลาดยางอย่างนี้ไปตลอดนะเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนะครับ จากตัวอำเภอว่านใหญ่แต่ว่าถ้าจะไปฝั่งแม่น้ำโขงตรงนี้นะเห็น เห็นบ้านหลังสีแดงๆนั้นนั้นไหม ห่างไปประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะนะ เออเป็นแม่น้ำโขงอันนี้เรามา ทานก๋วยเตี๋ยว
แยกวัดใจเขา
เออสี่แยกวัดใจนะสี่แยกวัดใจว่าสันไม่ไงแล้วว่า
เออ
เออสี่แยกวัดใจแล้วว่า
ใจไว้หลายวัดใจเลย
วัดใจหลายบอกว่า ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุ ถึงขนาดมีคนตายมาแล้ว
เออตายหลายศพแล้ว
ตายแล้วโซ่แล้วว่าสันว่าผมว่า ขอความอนุเคราะห์ <laughs> แต่ผมมองดูแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีไฟแดงนะมันน่าจะมีไฟแดงอยู่บ้านใหญ่นี่บ่มีไฟแดงก็มองได้ตี
มันมันมีไฟแดงนะมีแต่ไฟเห็นนะแม่
บ่อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นสี่แยกไฟเขียวไฟแดงอันนี้เป็นไฟ
มาทางไหนส่วนมากมาทางนั้นทางนั้นต้นเอา
โอ้ส่วนมากสิมาจากจากทางกัน
พวกมาจะเพิ่มคน
มาส่วนมากคนที่มาจากโน่นน่ะจากจากทางคำป่าหลายเนาะจากทางอำเภอนะจากที่ว่าการอำเภอ
มาค้นกันนี่
จะมาชนกันที่ตรงนี้ เนี่ยก็คือต้องงวกซ้ายงวกขวาเอา
ระวัง
ระวังบางทีมันด้วยความชะล่าใจหรือว่าเพลินไปหรือว่ามันมองไม่เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีไฟแดงนะผมว่า น่า ควรที่จะมีนะฮะควรที่จะมีไฟแดงนะครับเพราะว่ามันอันตรายโอเคเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ กินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ ร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่าง นี่
เห็นได้แล้วค่ะ
มื้อวานก็มากินแต่ว่าบ่ได้ทายไว้มื้อวาน หิว
เอามันเอื้อนมูบ่
ข้าวไก่ตุ๋นข้าวขาหมูข้าวข้าวเปียก
ข้าวเปียกข้าวเปียกยวน
ข้าวเปียกก็มีว่าซั่นว่า
นี่บดวันนี้มันกินข้าวดิ
มีขาวก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นจริงๆต้องเขียนว่าข้าวเปียกเนาะ
นี่ก็มีเกาเหลาข้าวเปล่าไงก็เราข้าวเปล่าหมูไงแล้วข้าวข้าวขาหมูไง
ข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บอ่ะเนาะ
อ่าเมื่อเช้าก็กินข้าวขาหมูแล้วก็กินเกาเหลาอีก
อืม
พวกที่มาต่างจังหวัดเขาจะไปแก่งกระเบาอ่ะ เขาสั่งหมู
โอเควันนี้ผมสิได้เวลา
ข้าวขาหมูก็มีจะไม่ลองกินดู
รับประทานเด้อ
อย่างละ
โหนี่ ถ้วยเจ้าบาทนี่ไม่ไงนี่
ห้าสิบ
อู้คือหลายแท้
ของคนนั้นเจ็ดสิบ
เอออันนี้ก็มีอัน
เพราะว่ามันเพิ่มหมูตุ๋นอีกเลย
มีเขามีพริกนะ พริก
อ่าแล้วก็มีพริกขั่วเด้อนี่ไง
นี่
ถ้าใส่มันจะเป็นรสต้มยำไงเอาไหมื
นี่ อ
แต่มันเผ็ดนะ
ม อันนี้เป็นพริกดิบที่เขาเอ่อ
เอาไหมคะ
พริกย่างนั่นแหละถ้าเป็น
จ้า
มันมันจะเป็นสูตรของทางมุกดาหารนครพนมสกลนครเห็ดกินแบบนี้ อยู่หนองคายก็มีกันเนาะอยู่หนองคายอยู่อุดรธานี ก็จะใส่เอ่อ ซอสพริกนะ ซอสพริกแล้วก็ใส่พริก จริงๆมันก็มีเครื่องปรุงอีกด้วยนะ เครื่องปรุงนี่ก็มีนี่น้ำตาล ฮัลโหล โอเค งั้นต้องรีบๆกินละพอดีพรรคพวกมาจากทาง อำเอ่อบ้านชัยบุรี อำเภอท่าอุเทนจังหวัด นครพนม เพิ่นสิมางาน
ฝังลูกนิมิต
อัน ฉลองโบสถ์ฝังลูกนิมิตเนาะ
เออหาก็ถูกแล้ว
เอ่อปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองโบสถ์นำอ่ะ
พุทธสื่อมาอะไรไม่รู้
เออโอเคอันนี้ใส่
ภาษามา
ครับ อันนี้ จะมีเครื่องเครื่องเคียงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สูตรสูตรสูตรเขาเนี่ย ทางนี้เขาจะกิน มีพริก พริกย่างพริกเผาอะนะแล้วก็น้ำส้ม แล้วก็ กะปิ นี่ใส่กะปิแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว
เออกะปิขาดกะปิเลยเนาะ
เออขาดกะปิแม่นตุกว่าตัวคือบ่ใส่กะปิมันสิหอมเด้
ขาดยังละจ้ะ
ขาดหยังก็ขาดบ่ได้ขาดพริกนี่ก็โอ้ยนี่
ขาดพริกเกี้ยกับปีอะไรเด้อ
เออ มักพริกจี้กะปินี่ของแซ่บเลย
มันรสชาติรสชาติมันจะเปรี้ยว
งานของเมืองลาวเด้อ
อืม
สูตรเมืองลาวเด้อ
เออเมืองลาวอ่ะ
อันนี้สูตรเมืองลาวมาจากเมืองลาว
เมืองลาวเลย
สูตรนี้สูตรเผลอเนี่ย
เอามาจากฝั่งโน้นเนี่ย
สูตรเผลอเนี่ย
โอ้เอาสูตรมาจากทางคุณบ่จาก
ย่า
จาก
แม่เป็นหมู่กัน แม่ข่อยก็ก็คนน่ะเป็นหมู่
แม่ แม่เจ้ากับแม่ทั้งคุณเป็นหมู่กัน
จ้า จ้า
เขาเลยให้สูตรมา
คนขายในร้านอาหารยังไงเขาเลยไปเอาสูตรมา
โอ้ จังหวัดแซ่บ
มื้ออื่นพานักดนตรีเขามากินกันนะ
เออแม่งมากแล้ว
สูตรฝั่ง
หมู่บ้านกิน
เออ
ลาว
แล้วแต่ว่าบ่ได้ทายไว้
มารับรับออกจากรีสอร์ทพามากินกัน
อ่าสูตรฝั่งลาว
อ่ะอยู่สี่แยกวัดใจนะครับเอาง่ายๆขันมาขันมาจากแยกคำว่าหลายกับผ่านโรงพยาบาลหวานใหญ่มาครับผ่านเอ่อ
สี่แยกนิวาส
ผ่านที่ว่าการหวานใหญ่มาประมาณสัก ผ่านที่ว่าการหวานใหญ่มาประมาณสัก
ทางสี่แยก ทาง
กิโลนึงไงละเออสี่แยกนี่สี่แยกวัดใจก็เลี้ยวซ้ายก็ไปแข้งกระเบาก็ตรงไปก็ลงโขงไป โอเค
ขวาขึ้นไปก็เข้ามุกอาหาร
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ผมกินแค่พริกจี่กับ น้ำนะยังไม่ได้กินเส้นนะยังไม่ได้กินเนื้อยังแซ่บแล้ว เป็นร้านแบบ ง่ายๆธรรมดาสบายๆ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเล็กครับ
ข้าวขาหมูก็มีถ้าจะไม่กินข้าว
ข้าวขาหมูก็มีถ้าคนจะกินข้าว
แล้วก็เกาเหลาข้าวเปล่า
ก็เราก็เปล่า
เกาเหลาหมูตุ๋นเกาเหลาหมูเกาเหลาเนื้อเปื่อยเกาเหลาเนื้อสด
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้นเมืองลาว
ข้าวเปียกเส้นของเรา ข้าวเปียกหรือต้มเส้นนั่นแหละ
ถ้าของเมืองลาวอร่อยหมดนั่นแหละ
อืม
ของโบราณ
ของโบราณ โอเคผมขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่อยว่ากัน
สูตรน้ำซุปเป็นน้ำซุปเนื้อวะหรือว่าน้ำซุปหมู น้ำซุปจะใช้เนื้อวะ
เป็นหมู เป็นหมูข้างหนึ่งเป็นเนื้อข้างหนึ่ง
เจ้าน้ำซุปน้ำซุปหมูให้ขวัญบ่ เราก็กินนี่หลัง
อืม
อ๋อ มันมีน้ำใสๆอ่ะก้อนนึง เราทำเป็นน้ำซุปกระดูกหมูไง
โอ้ครับอ่ะ ขออนุญาต
กินเลยทีนี้
เอาผัก
ผักผักผักสลัดกรอบ
โอ้ผักกรอบดีเนาะ
อืมเอามาแต่ลังคาเนี่ยค่ะ
เอามาทาอยู่ฝั่งโขงบ่
เนี่ยเขาปลูกลังคาเพิ่นเฒ่าเนี่ย
โอ้เขาปลูกน้ำน้ำริมโขงกันบ่
เราบริใส่หยังเราว่าโหตนาคือ
อืม
เห็นว่ามันสิกรอบแบบ แบบโบราณนะ
งาน
เขาไว้หามือกับว่าเปื่อย
แม่บ่
เพราะว่ามันเป็นผักบ่ใส่สารหยัง
เออมัน
ถ้าเราใส่สารอะไรมันจะเปื่อย
อืม
สังเกตโลด
เป็นผักธรรมชาติ เอาแม่น้ำโขงหด
อ่าไม่กล้าสังเกตผู้ชายว่าเออผักอันนี้มันบ่เปื่อยว่าหามืออะไรมันยังกรอบอยู่ทางน้ำแข็งอ่ะ
อืมโอเคครับผมขออนุญาตอันนี้กินบัดนี้เพราะว่า <laughs> มีหมู่มาจากทางไกลเพิ่นต้องพาออกไปหาเพิ่นครับผมสวัสดีครับ